อัดเลย อัดหรือยังคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Socialcam ขอขอบคุณทุกสองไอ้เลยนะครบสองหมื่น
สองหมื่น
สองหมื่น follow แล้ว วันนี้พี่นุ้ยจะมีอะไรจะมาบอกนะลูกนะ
ใช่
มาหันหน้าไปทางพี่นุ้ยซะลูก
อุ้ยวันนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ยังไม่ได้มีการ
เออวันนี้ไม่ค่อยสวยไม่ได้แต่งหน้าค่ะ
แปลงโฉมไม่ได้แต่งหน้า
ยังไม่ได้อ่า
ปกติเป็นคนใสๆชอบอะไรใสๆเนี่ยฮะ
อ่าแล้วหนู
ก็ ไอ้ไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็ถ้าถ้าไม่ได้รู้จักพี่แจ๊คจริง
อืม
ก็เวลา Socialcam มาปุ๊บพี่แจ๊คก็จะเปลี่ยนเสียงเท่านั้นเอง ก็แอบให้ดูน่ารักให้ดูว่า
อ่าแอปเป็นอ่าดูแอปหวาน
ตอบสนองเอ่อแฟนๆที่ตามอยู่เอ่อจำนวนเท่าไหร่นะคะสองหมื่น
สองหมื่นกว่า อันนี้ก็คนอัดคนอัดก็เป็นแฟนคลับมา
สองหมื่นกว่าคน ซึ่งตอนนี้หลังจากดูคลิปนี้แล้วพอรู้ความจริงก็จะก็จะเลิกตาม
unfollow
unfollow อีก
ก็เดี๋ยวนะน้องนุ้ย
สามหมื่นคน
น้องนุ้ยค่ะ น้องนุ้ยรู้จักร้านได้ยังไง
จริงๆแล้ว
อ่าพูดตรงๆเลยค่ะ
เราผ่าน ร้อนผ่านหนาวมากับพี่แจ็คนะเนาะ
กันมาค่ะ
เราได้ยินเรื่องราวของพี่แจ็คกันนะฮะ
อ่า ใช่ พี่แจ็คโดนเอาผัวมันหนีด้วย
ผัวทิ้งแล้วก็
อื ม
ผัวโรคหอบนะฮะ
<laughs> ไม่ใช่เป็นเอดนะ
หอบข้าวหอบของ
ผัวเป็นโรคหอบ
แล้วก็ทำไมฮะโดนไฟไหม้นะพี่น้อง
โดนไฟไหม้อีกค่ะ พี่แจ็คร้านเก่า
ไฟไหม้ครั้งเดียวยิ่งกว่าโดนขโมยขึ้นบ้านสิบครั้งนะฮะ
หัวหอบไปก็เยอะเหมือนประมาณไฟไหม้แล้วค่ะ มีอยู่ครั้งหนึ่งหัวหอบ ประมาณนี้นะลูกนะ
พี่แจ็คก็เลยมาตั้งหลักใหม่ฮะ
เนาะ ใช่ครับไม่ถ้าสั้นมันจะไม่เด้งขึ้น
อะไร
ถ้ามันงั้นมันจะดีดกลับ
อย่าเถียงช่างสิฮะคุณอย่าเถียงช่างสิฮะ
ไม่มันจะดีดกลับอ่าเชื่อพี่ ก็เนี่ยครบสอง
ไม่รู้ชะตาชีวิตตัวเองเลยฮะ
เออสองหมื่น
ครบสองหมื่นคนละ
อ่ะสองสองหมื่นห้าดีกว่าจะจ้าง
สองหมื่นห้า
ถ้าสองหมื่นห้าจะจ้างดีเจนุ้ยมา featuring กันหน้าร้าน
จ้า
จะจ้างเลยค่ะงานนี้เออ
จ้างนะฮะฟังนะฮะคุณดูอันนี้แล้วคุณขอให้คุณเป็นหลักฐาน
จ้าง
ครบสองหมื่นห้าใครกี่คนฮะตอนนี้ใคร
จ้าง เออตอนนี้สองหมื่นหนึ่งพันกว่าละ
สองหมื่นหนึ่งพันคนใครสี่พันคน
อืม
คุณจะเห็นนุ้ยมาเต้นหน้าร้านเหรอฮะ
อ่าจะจ้างมาจะจ้างเป็นเรื่องเป็นราว
เออมาเต้นหน้าร้าน จ้าก็บอกราคาตรงนี้เลย
สามหมื่นเออจ้างสามหมื่น follow ก็จะเป็นมาดามมดด้วย สองหมื่นห้าเป็นดีเจนุ้ย
สองหมื่นห้าเป็นดีเจนุ้ยสามหมื่นเนี่ยมาดามมดมาแล้วนุ้ยมาด้วยไหม
ไม่ต้องมา
เอาน้องมาด้วยสิ
ไม่มีตังค์เอออ่ะ จ้างแต่อาจจะราคาถูกกว่านิดนึง ได้ ราคาถูกสูงหรือเปล่า บอกค่าตัวได้ไหมหรือไม่ต้องหลังไมค์หรือเปล่า
ทำไมไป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 แล้วทำไมไม่เอาน้องนะฮะไปคนอื่นไปหมด
ก็แรกๆก็อย่างนี้แหละ เชื่อพี่อย่าเอาแพงนะเดี๋ยวเพราะว่าลูกแฟนคลับอยากเห็นจริงๆอ่า
เออแฟนคลับอยากดูนะฮะ
ประมาณนี้หรือเปล่าลูก
อืม
เชื่อพี่นะคะ โอเค
โอ้
นี่ เออมาเร็วก็
ขอโทษนะฮะเมื่อกี้เดินผ่านหน้าน้องกันไกลจะปาดหน้า
อืมเอาผู้ชายก่อน เป่าเลยค่ะยาย่าค่ะ มา มานี่มาเร็ว อันนี้แปลงผมเป็นฮอตชู
เอาเป็นทรงใหม่เลย
เราจะผมให้เขาดูนะคะมาดูผมน้องเขา
ไม่สั้นไม่บางนะคะพี่น้องชอบหนา
ไม่ หนึ่ง ไม่สั้นไม่บางชอบหนาค่ะ
ชอบหนาหนา
ตรงนี้คือ เอานิดเดียว
จ้ะ
สัญญาสาบานได้ว่าจะไม่ตัดผมสั้นให้เขา คอยดูนะคะ
แต่ความฝันอยากจะได้ทรงอย่างนั้นนะ
จริงเหรอ อยากได้ตรงนั้นแต่ไม่ให้แจ็คพี่แจ็คตัดสั้นให้พี่แจ็คเลิกไปกันเลยง่ายเลย
เรื่องนี้พี่จะลองสั้นดู
เออนะเชื่อพี่เถอะนะแต่พี่ไม่เอาสั้นนะ
จ้ะ
เชื่อพี่ ว่าเขาจะเป็นยังไงมาดูมาดู ที่ที่เพื่อนๆชาว Socialcam บอกว่า ให้พี่แจ็ครีวิวตัดผมผู้หญิงให้หน่อยเห็นแต่ผมผู้ชายนี่ไงผู้หญิง
จ้ะ
พูดเขาบอกว่าอยากให้พี่แจ็ครีวิว
น้องเป็นผู้ชายเรียบร้อยค่ะ
ถามว่าผู้หญิงเยอะไหมผู้หญิงเยอะแต่เราไม่ว่างอาบ มันเวลาส่งมุกมันไม่เกิด
มัน มันเสียเวลาเปล่าๆเนาะ
จริง เวลาเราอัดคลิปผู้หญิงอะเวลาเราจะเล่นมุกกับเขาเขางอน
เออ
เออเราก็เลย
พอบอกสั้นปุ๊บขึ้นมาขึ้นไปกลางหูเลยเห็นไหม
ใช่เห็นไหมนี่นิดนึงเห็นไหม ค่อยๆดูนะ จะพอสไปก่อนหรือเปล่าลูกหรือว่าจะโหลดเลยไหม เออนี่
ถามตรงๆได้ไหมคะคลิปที่แล้วมีคนดูบ้างแล้วหรือยังคะ
เออเออมีคนดูไหม
ลงถี่แล้วกัน
วันหนึ่งหกคลิปขออนุญาตค่ะเพราะว่าคนเขาส่ง inbox มาจริงๆนะบอกว่า
ว่าขอดูอยากดูหน่อยอะไรหน่อย
ขอนะพี่แจ็คลูกหนูนะสองขวบครึ่งลูกเขานั่งเขาถ่ายรูปลูกสาวเขานั่งดูเป็นเรื่องเป็นราวลูกสาวชอบมาก
จ้า จ้า อืม
ใช่ พี่แจ็คก็ขอขอบคุณนะที่น้องติดตามแล้วก็อย่างนึงน้อง inbox เขา inbox มาจริงๆนะ
จ้าจ้า
เขาให้ตายต่อหน้าไฟสาธุอืม
ให้ระเบิดใส่หน้านะพี่เนาะ
ระเบิดใส่หน้า ก็นี่นะก็มาดูนะ เก้าสิบสี่ อี เอฟ เอ็ม นะคะถ้าไม่ชอบยังไงก็ไม่ต้องไปฟังเดี๋ยวก็เลื่อนไปทางนี้เอง
อยากฟังก็ฟังไม่อยากฟังไม่ต้องฟังนะคะไม่ได้งอ
อืม ใช่ โอเคเดี๋ยวเราอีกนิดนึงอย่าพึ่งนะพี่ชอบผู้ชายแบบเนี้ย ผิวนะน้องคนเนี้ย
คนใดเหรอคะ
อ่าคนไม่ไม่คนใดนี่ลูกสาว คนโน้นไปส่องหน้าไปชอบแบบนี้แต่ว่าไม่เอาคนนี้เพราะว่าเขาตัดตั้งแต่เด็กค่ะ
คือ ถ้า มีใครที่เป็นลักษณะแบบนี้ให้ติดต่อเข้ามา
อ่า ติดต่อเข้ามาและเม้นมาถ้าตัวเองรู้สึกตัวเองดำแบบนี้หน้าตาคมแบบนี้เออ
ขาดค่าเทอมหรืออะไรยังไงว่าไป
ใช่ ขาดค่าเทอมต้องการเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแก่ผ้าเลยค่ะลูก แต่ไม่เอาอ้วนอย่างนี้นะแต่ว่าขอดำ
เอาแค่หน้านี้พอ
พี่ชอบเขาแบบเนี้ย
อ๋อชอบดำๆเหมือนกัน
พี่ชอบดำไม่ชอบ โอเค พอไว้ก่อน
แล้วหนู
เดี๋ยว